สวัสดีครับผมช่องบาร์บิ๊กไบค์ครับวันนี้ผมมา รถบ้านนะครับผมนะคอนเทนต์นี้น่าจะเป็นคอนเทนต์แรกเลยที่ผมทำลงช่องนะครับ มีทางบ้านแล้วผมฝากมาคันหนึ่งสวยๆนะผมเห็นว่า ทรงนี้หากันอยู่เยอะนะครับผมแล้วก็หลักหมื่นที่เป็นไบค์เป็นสองร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยเนี่ยไม่มีให้นะผมวันนี้ผมพามาเสิร์ฟพามาเคียนถึงที่เรียบร้อยนะครับคาวาซากิ แซด สองห้าศูนย์นะครับผมตัวปีสองพันสิบห้าโฉมนี้ต้องเรียกว่า ค่อนข้างที่จะหาสภาพดีๆยาก แต่วันนี้ผมจัดให้จบเลยนะผมหนึ่งคันนะอ่ะดูข้างหน้าก่อน สไตล์ไฟหน้านะผมนะ ตัวนี้ก็จะแบบ น้องๆ แซด แปดร้อยเลยนะผม ตัวนี้ผมกล้าพูดนะ เพราะว่าตัวชิวหน้านะผมใส่ของแต่งมาเป็นชิวแต่ง ตัวนี้ผมจะเป็นแบบอะคริลิกเซาะร่องเล่นลายนะ แน่นอนว่าหาซื้อมือหนึ่งตอนนี้ไม่ได้แล้วนะผมหาซื้อมือหนึ่งตอนนี้ไม่ได้แล้วนะชิวธรรมดานี่ก็ก็ว่ายากนะ อันนี้ชิวนะผมใส่ปุ๊บหน้าเหมือน แซด แปดร้อย ปรับอ่านะผมไฟเลี้ยวเป็นเอ่อแบบก้ามปูเดิมติดรถนะครับ มือเบรก แอล เอ็น พี นะมือเบรกมือคลัตช์ แอล เอ็น พี ได้ตัวนี้ได้มายกเซตนะผมเป็น two-tone ปรับระดับได้อุดกระจกเรียบร้อยนะครับผมนะ อันนี้เป็น Not S อะไรสักอย่างไม่ทราบเหมือนกันนะผมน็อตอุดกระจกเรียบร้อยงาน ซี เอ็น ซี กระจกปลายแฮนด์ ซี เอ็น ซี เหมือนกันนะครับผมนะเอ่อจากของ ซี อาร์ จี นะครับผมเติมติดรถมาเลยนะแล้วก็ยางตัวนี้ service เป็นยาง ไอ อาร์ ซี นะครับตัว City นะผมก็ขับหน้าฝนไล่น้ำได้ดีนะครับผมตัวดิสเบรกเดียวตัวนี้ปั๊มสอง pot ทำงานร่วมกับตัวนี้ปั๊มสอง pot ไม่มี เอ บี เอส นะครับผมนะอ่าข้อดีของไม่มี เอ บี เอส สามารถเล่นดิบได้นะผมจะขับสไลด์ตามใจคุณเลยเนาะแล้วก็มีดุมปิดล้อหน้านะครับโช้คตัวนี้เป็น telescopic ธรรมดานะก็สเปคโดยภาพรวมจะเหมือนตัวเอ่อ แซด สามร้อย ปีเดียวกันเป๊ะๆนะผมจะต่างกันแค่เรื่องของ เอ่อลูกสูบ นะลูกสูบที่จะ ซีซีน้อยกว่าแล้วก็ปลายท่อนะผมตัวนี้จะเป็นท่อ น่าจะประมาณ นิ้วครึ่งหนึ่งนิ้วนะผมน่าจะประมาณนี้นะผมตัวนี้จะได้ตัวปลายเอ่อ Akrapovic ตัวใบใหญ่นะผมสิบแปดนิ้วสิบเจ็ด สิบแปดนิ้วนะผมหุ้มด้วยคาร์บอน Kevlar ทั้งลำงานเงานะผมนะตัวนี้เป็นงานงานหุ้มแท้นะครับเป็นงานหุ้มแท้ปลายท่อเป็นเลสแท้ไม่มีสนิมนะครับอาจจะมีแค่ตรง slip-on แค่นั้นนะข้างหลังอีกตัวนี้เป็นกันดีด กันดีดของแท้นะผมจะเป็นกันดีดสองชั้นอ่าชั้นแรกนี่จะเป็นโครงนะข้างนอกก็จะครอบด้วยตัวพลาสติก เอ บี เอส อ๋อพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีนะครับ จะไม่ใช่กันดีดจีนแบบ สามสี่ร้อย แบบพังง่ายนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นของ rare ติดรถมาอย่างหนึ่งอ่าปั๊มเบรกหลังครับผมจะเป็น เฮ้ย ปั๊มเบรกหลังเป็นปั๊มสอง pot ครับผมนะ ปกติรถไม่ว่าจะเป็น สามสี่ร้อย ห้าร้อยซีซีเนี่ย จะใช้ pot เดียว pot ใหญ่ แต่นี้ได้ได้สอง pot มา ก็ถือว่าเป็นอะไรที่หาได้ยากอีกเช่นกัน แต่ว่าตัวนี้มีนะผม นะเล่มร่วงเล่มร่วง คันนี้ นะผมซื้อนี่นะผมพร้อมชุดโอนนะ ซื้อพร้อมชุดโอนเดี๋ยวผมปิดเล่มไว้ก่อน เออ ดูดูดู ได้ปั๊มสอง pot ถือว่าโอเคคุยได้นะผม แล้วก็กระปุกอ่ากระทุ้งคลัตช์น้ำมันหลังนะผมไม่รั่วไม่ซึมนะน็อตอยู่ครบ น้ำมันก็นะผมอยู่ในเกณฑ์ปกติ ส่วนท้ายสั้นข้างหลัง นี่ผมบอกเลยว่างานสวย ผมให้ดูงานนะ ไฟเลี้ยวแบบทรงโคโซ่นะครับ ท้ายจะเป็นแบบนี้งาน ซี เอ็น ซี แท้นะผมไม่มีเหลี่ยมนะน็อตหกรูแท้ ยึดแบบเข้ากับตัว Undertail ปิดร่องพอดี งานนี้ผมบอกเลยว่าหาซื้อไม่ได้แล้วนะผม ตัวนี้เป็นเหล็กหนาแข็งแรงโคตรๆ ตอนนี้นะผมอ่าผมบอกก่อนว่าชุดแต่งตรงเนี้ย ก่อนที่จะมีงานจีนมาขายนะผมเขาจะมีแต่ของเกรดเนี้ยนะผมหลักพัน ซื้อมาใส่ เดี๋ยวนี้ของจีนมันมาถูก สามสี่ร้อย แต่ว่าพังง่าย ก็ต้องบอกว่าเป็นของแต่งยุคแรกๆ อีกชิ้นหนึ่งเหมือนกันที่นิยมใส่นะครับ เป็นของแต่งยุคแรก ๆ ที่ตรงรุ่นแล้วก็นิยมใส่นะพูดพูดให้ฟังนะเข้าเข้าใจกันนะ แล้วก็กรอบป้ายทะเบียนอันนี้งานเลทธรรมดาแต่ผมประทับใจตรงนี้แหละ ชิ้นงานมันดูดีมันจะเป็นเหมือนหางปลา มันจะเป็นเหมือนกับของศูนย์แต่ไม่ใช่นะ ตัวนี้เป็นท้ายสั้นแบบยุคแรก ๆ ที่ถูกกฎหมาย เพราะไม่ไม่สามารถพับได้และความแข็งแรงนี่เต็มร้อยนะครับผมนะ ไม่ใช่งานพลาสติกเขาไม่ไม่ใช่งานเหล็กผสมของจีนถูกๆ แล้วก็ครอบหลังนะผมน่าเป็นของตัวแปดร้อยแปลงนะ ตัวนี้ก็จะ เขาเรียกว่าซีลมาให้นะผมเพราะว่ากันน้ำเข้า เออแล้วก็กันกระแทกด้วยนะครับผม ก็เอาง่ายๆว่าตัวนี้จัดทรงมาเหมือนกับตัว แซด แปดร้อย เลย แต่เป็น สองร้อยห้าสิบ และสีสวยด้วยสีส้ม สีตัวนี้ผมบอกว่าค่อนข้างที่จะหาได้น้อยนะครับ แล้วก็เป็นสีที่สวยที่สุดเม็ดสีเนี่ยไม่เคยเจ็บเลย สวยมาก เป็นสีที่สวยที่สุดในในซีรีส์แล้วนะ เพราะว่าพวกสีเขียวก็เบไป สีเหลืองก็เบไปผมสีแดงนี่หาได้ทั่วไปนะ เออ แล้วดูคันนี้ เลขไมล์แท้นะครับ นะ เลขไมล์แท้เดี๋ยว โอ ดี โอ นี่ วิ่งจริงแค่แปดพันรถบ้านนะครับ ผมมารถบ้านแท้นะ ไม่ใช่รถร้าน เกียร์ ไฟบอกกงไฟบอกเกียร์นะผมนะ นี่ ไฟลงไฟเลี้ยวไฟเครื่องอยู่ครบนะครับ ตัวนี้ รถสตาร์ทติดวิ่งดี ไม่งอแงนะผม ห้องเครื่องไม่มีการรั่วซึมนะผมซีลทุกจุดอยู่ครบนะ โซ่ราวลิ้นอะไรต่างๆ เดี๋ยวผมตามให้ฟัง เดินเบาโคตรนิ่ง เดินเบาโคตรนิ่ง เครื่องไม่ได้ warm มาด้วยนะ เดินเบานิ่งมากนะครับผม นี่ท่อท่อ Akrapovic test เลยมา โอเคนะผมเดินเบาท่อถือว่าดีมากนะครับ หกพัน รอบอ่ะท่อมีบึ้มนิดนึงนะขนาดเป็นสองสูบสองร้อยห้าสิบนะครับโอเคนะผมใครได้คันนี้ไปผมบอกเลยว่าคุ้มแล้วก็จัดจ้านมากนะมีรอบต้นรอบกลางมานะครับผมรอบปลายไหลได้เรื่อยๆนะผมยังไงก็แรงกว่าตัวอ่าร้อยห้าสิบอยู่แล้วและเครื่องก็ยังสดรวมทั้งนะผมเดี๋ยวผมพาไปมองดูไกลมันเหมือน แซด แปดร้อยอ่ะดูดิมันเหมือน Z อ่ะมองมุมเนี้ยมัน แซด แปดร้อย ชัดนะครับหน้ามันดุดันมากนะตัวเนี้ยนะผมก็บอกเลยว่าสวยกว่าสามร้อยตัวล่าสุดอีกสำหรับทรงนี้นะนะผมอวยเต็มที่รถสวยจริงแล้วก็สีสดนะครับผมยางผ่านการ service มาแล้วเรียบร้อยนะผมหม้อน้ำอยู่ดีมีชัยนะผมนะก็รถทุกจุดกล้าการันตีนะผมเพราะว่าคันนี้ ช่างเบนซ์นะผมนะดูแลเองดูแลเอง service ให้อ่ะเล่มนะผมให้ดูมันผ่านอันนี้เล่มอยู่ครบนะครับผมพร้อมโอนโอนได้นะผมนะยินดีนะผมโอนได้ขนส่งเลยนะผมไปที่ขนส่งปุ๊บเอาชุดโอนไปโอนได้โอนไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มคันนี้สุดยอดจบจริงนะเอาไปขับหล่อๆเติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับ เก้าสิบห้า อี ยี่สิบ เติมได้หมดรองรับทุกประเภทแล้วนะเบนซินโซฮอลยกเว้นดีเซลใครได้นะผมผมเปิดราคาให้ถูกๆคันนี้ ซื้อสดอย่างเดียวนะผมซื้อสดอย่างเดียวผมเปิดราคาให้ถูกๆเลยนะเจ็ดหมื่นถ้วนพร้อมรับรถชุดโอนผมให้หมดเลยนะผมเอาเล่มไปเลยเจ็ดหมื่นรถเล่มเอาไปเลยนะผมนะสวยๆแบบนี้เนี่ยแต่งมันครบสุดแล้วนะแล้วของแต่งแต่ละชิ้นเนี่ยอย่าง ชิวหน้านะผมจัดทรงเป็น แซด แปดร้อยเนี่ยนะ คิดว่าหาได้น้อยแล้วนะผมนะถ้าจะเอามาทำเองนะนี่มีจะงอยตรงนี้ด้วยเพิ่มความดุดันให้โอเคครับผมนะชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ใครสนใจคันนี้ทักมาหรือว่าแนะนำคนมาซื้อนะผมเดี๋ยวผมให้ให้ค่าขนมไปนะอันนี้รถบ้านแท้ถ่ายที่บ้านนะครับผมนะนี่จะหาผมโม้นี่ถ่ายที่บ้าน นะผม อ่าโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ